ภาษาฝรั่งก็จะเป็น autoimmune โรคเกี่ยวกับระบบ autoimmune นะ ภาษาจีนคือเฟิงซือเคอ ก็คือโรคระบบเนี้ย SLE เราคิดว่าเกี่ยวกับอะไร ก็คือเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนั่นแหละ แต่ว่ามันสะท้อนออกของโรคทางผิวหนัง บางคนจะเป็นผื่นผีเสื้อ ผื่นแดง บางคนปวดข้อได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่แค่นั้น คือมันทำร้ายระบบผิวหนังเนื้อเยื่อ หลอดเลือด ในระบบเลือดของเราเลย ไปทำร้ายปอด ทำร้ายไต ทำร้ายกระเพาะ แล้วก็ไตด้วย รวมถึงกระดูกด้วย แล้วแต่ว่ามันจะลงลึกถึงขั้นไหน ไม่ใช่แค่ SLE นะ อีกอันหนึ่งก็คือ Sjogren syndrome อันนี้เป็นทำลายเนื้อเยื่อ สารคัดหลั่ง แล้วก็ รูมาตอยด์รูมาตอยด์ส่วนใหญ่จะลงข้อจะไปทำลายที่ข้อ แต่อันนี้คือภายนอก แต่ภายในคือทำลายอวัยวะภายในหมดเลย อยู่ที่มันจะวิ่งไปไหนในช่วงนี้ เสื้อดำแล้วฝุ่นเยอะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่อันตรายกว่าภูมิแพ้ก็คือไม่ใช่แบบระบบภูมิคุ้มกันปกติ แต่ว่าเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่แบบที่ชื่อว่าออโตอิมมูน เพราะว่าระบบเนี้ยมันทำลายทุกอย่างในร่างกาย ถ้ามันพังปุ๊บ มันทำลายทุกอย่างในร่างกายของเราเลย อยู่ที่มันจะวิ่งไปไหน แล้วทำไมเราถึงป่วยเป็นโรคนี้ได้ ถ้าที่เรียนมาในตำราก็จะบอกว่า เกิดจากพันธุกรรม สิ่งแวดล้อมกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองของเรานะ เราก็จะบอกว่ามาจาก คุณนั่นแหละ มาจากพฤติกรรมของตัวเองนั่นแหละ พฤติกรรมตั้งแต่แรกเกิดของเราเลยว่าแบบพ่อแม่เราเลี้ยงเรามายังไง เราโตมายังไง ความคิดความอ่านเราเป็นยังไงนะ เพราะว่า หัวใจนำกาย ส่วนใหญ่คนที่ป่วยโรคเนี้ยทำไมมันถึงลงหลอดเลือดลงไต เพราะมันเป็นแบบป่วยถึงราก รากมันเน่า รากคือพลังงานไต SLE รูมาตอยด์ส่วนใหญ่คนเป็นเยอะ ก่อนที่เราจะเป็นเรามักจะนอนไม่หลับ เครียดมาก อารมณ์ไม่ค่อยดี อาจจะไม่ได้แบบโมโหรุนแรงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราอาจจะ เก็บอึดอัดข้างใน ทำงานหนักหักโหม ก็คือทำอะไรที่มันมากเกินไป แบบทำร้ายร่างกายมากๆ โดยที่เราไม่ได้จัดการ โดยเฉพาะด้านอารมณ์ โดยเฉพาะด้านอารมณ์ เพราะฉะนั้นพอมันป่วยขึ้นมาเนี่ย คือมันพังหมด จริงๆแล้วอาการหลายๆคนที่ยังตรวจไม่เจอถึงขั้นออโตอิมมูน ก็คือยังไม่ได้ป่วยระดับลึก แต่มันเริ่มมีอาการเล็กๆ เช่น เริ่มมีผื่นคัน เริ่มปลายประสาทอักเสบ เริ่มปวดข้อเบาๆ แต่ว่าเป็นๆหายๆ เริ่มมีเสียงในหู อะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มมาแล้ว แต่ว่าเราแค่ยังไม่ได้เป็นหนักถึงขั้นมันลงลึก ถึงขั้นเราตรวจเจอโรคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นโรคกลุ่มพวกนี้เลย เราเลยบอกว่าให้ใช้ชีวิตปกติ เมื่อต้นไลฟ์เราจะพูดถึง ใครที่แบบชีวิตเราจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ ก็ขอให้เราแบบ มันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่ง มันร้ายแรงหน่อยก็ เพราะว่ามันจะร้ายแรงมากกว่าเดิมเมื่อเราป่วย พอถ้าเกิดว่าเราป่วยขึ้นมาพังไปหมดแบบ แต่ว่า SLE รูมาตอยด์พวกเนี้ยควบคุมโรคได้นะ คือโรคมันสงบได้นะคะ ถ้าสงบมันก็จะไม่ได้ทำร้ายเราต่อ แต่ว่าเมื่อไหร่มันจะกำเริบก็เมื่อไหร่ที่เรากินผิดกินไม่ดู ไม่นอน เครียด อารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย มันก็จะกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย เราก็จะป่วยได้